ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ตลาดคำเตยคือเก่านะครับนะตลาดคำเตยโยมอำเภอกดชุมจังหวัดเฮ้ยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรครับผม มาพ่องัวงามแม่หนึ่งเนาะครับเนาะในห้อยเป็นพุ่นนะครับจูงเขาจับเขาอยู่พุ่นครับกำของแถมไม่ได้แฟนเพจแฟนคลับอยู่พุ่นนะครับสิถามเพิ่นเบิ่งนะครับเนาะว่าเพิ่นเปิดราคาไว้หลายสำใดครับ ครับผมเปิดไว้หลายปานใดเนาะครับแม่นี่
เจ็ดสิบห้าครับ
เปิดไว้เจ็ดสิบห้าเนาะครับ
ครับ
สมโตให้หลอดมาเนาะครับ
ผมหลอดครับ
สมหลอดมาเนาะครับ
ผม
โอ้นี่มีใบยืนยันพร้อมครับผม
KF หกแปดครับ กาเลียด
KF หกแปดเนาะครับเนาะ
แต่ว่าเพิ่งผสมครับ
เพิ่งผสม
ครับผมเพิ่งผสม
นี่แหละครับพอพันธุ์เพิ่น KF หกแปดครับผม
เขียวก็ได้คู่เดียวครับ
หัวสาวทองแรกเนาะครับ
ครับทองแดด
สมตัวแรกเลยครับ ผม เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เงาไก่ครับแนวนี่
ประกันตำหนี้ทุกอย่าง
นี่เนาะครับ ประกันตำหนี้ทุกอย่างเนาะครับเนาะแข้งขาของเขาครบเครื่องเรื่องบดบดอีกแม่หนึงครับผม
แกน
เรื่องคอเรื่องทองมันถึงดีนะครับเด้อเดี๋ยวผมสิท้ายให้แฟนเพจแฟนครับเบิ่งคักๆเนาะครับเนาะคุณนะครับแง่หนาแข้งขาคอเขาเพิ่นได้การครับผมหัวแม่นี่เพิ่นเปิดไว้กับราคาราคามิตรภาพอยู่ครับผมราคาพอฟังอยู่เนาะครับเนาะเป็นงัวสาวท้องแรกเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลอยู่ครับผมเปิดไว้ก็ตามที่เพิ่นเปิดไว้ให้เนาะครับเนาะคุณนะครับแข้งขาคอเขาเพิ่นเวิบจีบเล็บจีบเท่ามาดีเนาะครับเนาะ จีบเล็บจีบเท่าดีนะครับงัวแม่นี่ลึงคอลึงท้องเพิ่นเบิ่งเลยครับผมคุณนะครับในห้อยเพิ่นก็ได้เดี๋ยวจะขอเบอร์โทรเพิ่นให้เนาะครับเนาะเป็นงัวสาวของท้องแรกของแท้ครับเนี่ยสนใจก็ทักมาหาเพิ่นโทรมาหาเพิ่นนะครับเด้ออยากได้ก็โทรหาเพิ่นคือเก่าครับผมครับฝากเบอร์โทรไว้น้ำแน่ในห้อยบานเนี่ย
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์ศูนย์เก้าครับ
ศูนย์ศูนย์เก้า
สี่หนึ่งห้าหกครับ
สี่หนึ่งห้าหกนะครับเนาะ
ครับ
งัวกับตัวใหญ่ครับในห้อยเพิ่นกับผู้ใหญ่เนาะครับเนาะคนไทยคลิปได้แหงนมึงเอาครับผม
มีรถรับส่งครับ
ครับผมมีรถรับส่งให้พร้อมเนาะครับเนาะ
ครับผมครับครับ
ฮอดหมองฮอดบอลเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมของแถมเพิ่นก็กำไว้ทานะครับนั่น
ครับ
ยังโทรหาเพิ่นครับผมขันมากก็ได้สนใจก็โทรหาเพิ่นคือเก่าครับ มาเบิ่งทางนี้ก่อนครับผม โอ้มาอีกแล้วครับแม่นึงเหรอในห้อยเพิ่นก็อยากให้ลงให้นะครับ ผม มาเบิ่งอีกแม่นี่แม่สาวบ่ครับเพิ่งใดเนาะ
อ่าแม่สาวเหรอครับ สาว
งัวสาวเนาะครับเนาะผสมแล้วบ่เนาะครับเนี่ย
ว่ามันขึ้นเทิงเนี่ยเรื่องว่าท่านสมใบแม่ว่า
งัวครับผมงัวสาวของแท้ครับนั่น
ของแท้ครับ
หมัวนมพท่านถึกดูดอยู่ครับ
ท่านถือตัวทุกเทีย
แข้งขาเขาเข้าครบเครื่องเรื่องบดบดอีกแม่หนึ่งคือกันครับผม
ว่าเพื่อนขันแม่นคนนี่เขาเจ้าเอาเลยได้ขันแม่สาวของแท้
ออกกึ่งกึ่ง ออกกึ่งกึ่งลูกกระทบครับ แม่นี่
เนี่ยผ่าพวก
แฟนเพจแฟนครับอยากได้จังทักมาหาเพิ่นโทรมาหาเพิ่นนะครับเดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรให้เนาะครับเนาะ
ราคาเปิดได้ว่าหลายเนี่ยเปิดเลยแค่สี่สิบห้าเท่านี้
เปิดด้วยสี่สิบห้าเนาะครับเนาะ
ลดได้หลายอยู่
บึ้นบึ้นได้หลายความว่าซั่นในห้อยเพิ่นว่าบึ้นบึ้น
ได้หลายอยู่ครับลดได้หลายอยู่
บึ้นบึ้นก็รถนะเนาะครับเนาะรถได้หลายอยู่ในห้อยเพิ่นว่า สนใจอยากได้ก็จังทักมาโทรมาหาเพิ่นนะครับเด้อครับผมฝากเบอร์โทรไว้นำแน่นายห้อยบ้าน
อ่าศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
ห้าแปดหก
ห้าแปดหก
แปดสามศูนย์หกครับ
แปดสามศูนย์หกนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมสนใจอยากได้ก็จังทักมาโทรมาหาเพิ่นครับผม
ความทับเหรอครับมันขึ้นนะแต่ว่าผมว่าทับเสื้อว่ามันสิเพิ่มทุนไปอีกไหม
อ๋อครับผมแมนอยู่ครับ
ก็เลยว่า
แฟนเพจแฟนครับอยากได้กัน
อ่า
พร้อมเสียวไปสมพอพันธุ์ได้เลยครับเนี่ยเพิ่นนะครับงามดีอยู่ครับต้นโตเพิ่นยาวดีเนาะครับเนาะครบเครื่องเรื่องบดบดๆอีกแม่หนึ่งครับผมบบกพร่องเรื่องบดบดๆเลยเนาะครับเนาะแม่นี่ยังมาเบิ่งแม่อีกอยู่ใกล้ๆกันครับ อีกแม่หนึ่งนี่แม่นี่โอ้ใหญ่หนาดีครับแม่นี่แม่หลายปานใดเนาะครับในห้อยนี่
ห้าหมื่นกว่า
ห้าหมื่นกว่ากว่าหลายปานใดครับเก้าพันบ่
กว่าไปห้าพัน
กว่าไปห้าพันเนาะครับห้าหมื่นห้า
เออ
สม สมไหมเราบ่ครับ
สมไว้แล้วท้องแล้ว
ครับผมเออสมโตให้หลอดเนาะครับ
สมโต
สมโตไว้เนาะครับเนาะโอ้เปิดเปิดไว้หาหมื่นหาครับผมบ่ถึงหกหมื่นนาะครับเนาะเป็นงัวขอบเครื่องเรื่องบดบดอีกแม่หนึ่งคือกันครับเนี่ย เป็นงัวสาวทองแรกคือกันครับผม นี่ก็มีแต่ทองแรกเนาะครับเนาะถือท้ายทำมือนี่ก็ได้สนใจอยากได้กันจังทักมาหาในห้อยโทรมาหาในห้อยเพิ่นโอ้เงาหางใหญ่ครับก็มีปานอยู่ด้านข้างเนาะครับเนาะมีปาน
เออ
มีปานด้านข้าง
มีฟัน มันยังจำง่าย
นั่นครับ ผมจื้อง่ายเขาสันในห้อยเพิ่นว่าครับผมอาจจะบ่เป็นปัญหาเนาะครับ
จือง่าย เออ
ปานซ้ำนี่หนึง
เออบ่เป็นหยัง
ครับผมบ้านในห้อยอยู่ทางไหนก็ครับเนี่ย
อยู่ทงแต่
ตรงแต่เนาะครับเนาะสนใจอยากได้ก็จังทักมาหาในห้อยเพิ่นนะครับเด้ออยู่บ้านมีอีกบ่ครับนี่
มี
มีแนวใดเนาะครับ แม่สาวเฮ้อแม่ลูก
แม่สาวแม่ลูกมีหมด
แม่ลูกก็มีนะครับ แม่สาวก็มี ครับผมสนใจอยากได้ก็จัง
จังโทรหา
โทรมาหาในห้อยเพิ่นเบิ่งนะครับเด้อ
อ่า
ครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งหกสี่สี่
หนึ่งหกสี่สี่
สองห้าเก้า
ครับผมสองห้าเก้าบอกครับ
แม่นสอง
ครับผมจังโทรหาเพิ่นครับผม มาน้ำกันบ่เนาะครับทางพี่แม่
มานำกันนะ
ครับผมมาน้ำกันเนาะครับเนาะน้อยๆอ้อๆสิหลายปานใดหรอครับนี่แม่ตัวละสองหมื่นกว่าเนาะครับเนาะสองหมื่นกว่าว่าซั่นในห้อยเพิ่นว่าครับผม สนใจอยากได้ก็จังทักมาโทรมาเบอร์เดียวกันนะครับเด้อนี่ครับสองหมื่นเมื่อสองหมื่นกว่าๆครับผมเนี่ยครับสามตัวนี้นะครับ ผมตัวแม่เบิดครับผมตัวแม่เบิดนะครับมันว่ามิตรยังตัวผู้นะครับ ตัวแม่ของแท้เลยครับเนี่ยสองหมื่นสองนาะครับเนาะแฟนเพจแฟนครับอยากได้ก็จังทักมาโทรมาหาเพิ่นครับผมราคาเบาๆกับนี้เนาะครับเนาะ
อืม
กรุงเอ๋ยกรุงเทพ
ตาเนี่ยตัวเนี่ยฝนฝนจะตกแล้ว
แดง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  แดงแดงยังที่ได้การอยู่ครับเนี่ย
อืม
แฟนเพจแฟนคลับมองหาถามหาอยู่
เออ เออ
แม่ลูกลูกถึกแล้วครับเนาะเนี่ย
ผม
เปิดไว้หลายปานไหนก็ครับ
เปิดไว้หาสิบเจ็ดครับ
เปิดไว้ห้าสิบเจ็ดเนาะครับเนาะ
ครับ
บ่ถึงหกสิบครับผม
บ่ครับต่อได้อีกอยู่
แม่ลูกแม่เพิ่นสมแล้วบ่เนาะครับ
เมียเพิ่นผสมแล้วครับ
แม่สมไว้แล้วเนาะครับตัวเฮือเฮือหลอดเนาะครับ
ครับผม โตครับ อืม
แม่เพิ่นสมตัวไว้ครับ ผม
อืม
หัวแดงๆเนาะครับเนาะ
ผสมบ้านๆเท่านั้นละ
แล้วเพิ่น ครับผม สมเป็นบ้านไว้ไว้ท่านในห้อยเพิ่นว่า ลูกตัวที่สองเนาะครับในท้อง
ครับผม นี่ตัวแรกยินนี่ตัวสองทอง
ครับผม นี่แหละครับ หนาดีครับลูกเพิ่นเพิ่นให้ลูกดีเนาะครับงัวแม่นี่
อืม อืม
หนาดีครับหนาเป็นหนาลูกเพิ่นแม่แม่เพิ่นก็ได้การดีอยู่ครับ ลูกที่สองเพิ่นสมไว้เนี่ยครับ ผมแฟนเพจแฟนครับอยากได้ก็จังทักมาโทรมาหาเพิ่นครับ ผม ครับบ้านในห้อยอยู่ทางเดียวกันครับเนี่ย
อ่านอยู่อันละเอียดครับ
อยู่ร้อยกว่าเนาะครับเนาะ
ครับผม
ร้อยบ่หลายครับร้อยหนึ่ง
ลอยบ่หลายแต่ว่าอยู่เปียยโส
ครับผมแปะแปะยะโสเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับฝากเบอร์โทรไว้น้ำแน่ในห้อยบ้าน
ครับผมศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
หกห้าศูนย์หนึ่ง
หกห้าศูนย์หนึ่งเนาะครับเนาะสนใจอยากได้อย่างจังทักมาโทรมาหาเพิ่นครับผม
ครับ
งัวแม่ลูกเนาะครับเนาะแม่ลูกลูกผู้ที่สำคัญก็ซื้อสองได้สามครับเนี่ยสำหรับคมนี่เนาะครับเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นสมไว้แล้วครับเนี่ยโอ้ เมื่อสาวแม่นี่มาแตะใส่อีกเนาะวันครับเมื่อสาวแม่นี่งามดีครับเมื่อสาวแม่นี่แม่นางห้อยมันจูงมาเนาะครับเนาะ
ครับผมแม่แม่สาวก็งามอยู่
มานำกันบ่ครับให้จังไดเนาะ
งามงาม ลูกนั้นบ่ลูกสาว
อ๋อลูกสาวบ่ครับ
ครับผม
ครับครับโอ้งามดีหัวแม่นี่ไหมหลายเพิ่นไหนเนาะครับ
สี่เจ็ดครับ เขาเปิดไว้หาเก่าอ่ะ
เปิดไว้หาเก้าเนาะครับเนาะครับผมจะมาเบิ่งว่าแม่สาวอีกแม่หนึ่งครับผมครบเครื่องเรื่องบดๆอีกแม่หนึ่งเนาะครับเนาะ ครับผมเมื่อสาวแม่นี่เปิดไว้หลายปานใดก็ครับเนี่ยหาหมื่นเก้าพันเนาะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายแฟนเพจแฟนคลับเบิ่งจักหน่อยเนี่ยส่วนตัวงามดีอยู่ครับผม นี่แหละครับงัวสาวแม่นี่นะครับเพิ่นเปิดไว้หาหมื่นเก้าผสมไว้แล้วบ่เนาะครับ ยังมันบ่บ่ทันผสมเนาะครับเนาะของแท้อยู่ครับ ผมบ่ทันได้ผสมเนาะครับนี่งัวแม่นี่งัวสาวของแท้เลยเนาะครับเนาะ เปิดไว้ที่ห้าหมื่นเก้าครับผมคุณนะครับบรรทายเพิ่นสนใจอยากได้ก็มากับมาน้ำกันบ่ครับเนี่ยอ๋อครับผม ครับครับอันแฟนเพจแฟนคลับอยากได้ก็จังทักมาโทรมาเบอร์เดียวกันเด้อครับเด้อนี่กับผมนี่เบอร์เดียวกันเนาะครับเนาะมาน้ำกัน เป็นพ่อบ่ครับอ๋อครับ ผม อันนี้เป็นพ่อเนาะครับเนาะนางห้อยเพิ่นว่านี่ครับ เบอร์เดียวกันนะครับเนี่ย ครับผม สนใจอยากได้ก็จังทักมาโทรมานะครับนะนี่แหละครับเจ้าของงัวเนาะครับเนาะเพิ่นมาก็พอครับผม ทางพี่ก็คือหนังย่อนหนังหนาดีอยู่นี่ครับหมอสิเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เนาะครับเนาะแม่นี่สีแดงดีครับผมเรื่องคอเรื่องท้องเพิ่นก็ถึงดีเนาะครับเนาะจีบเล็บจีบเท่าเพิ่นก็งามดีครับผมคุณนะครับเบิ่งเอาเลยเอามาเบิ่งสาวทางนี้อีกวันครับผมสองสาวบ่ครับนี่เอามา
แม่นครับ
สเพิ่นเอามาสองสาวนะครับทางพี่ก็ได้ สาวน้อยนี่หลายปานใดก็ครับเนี่ย
สามหมื่นพันครับ
สามหมื่นพัน
ครับ
สาวนี่แหละครับ
สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดเนาะครับเนาะบ้านไหนห้อยทางใดก็ครับเนี่ย
นั่นน่ะเบอร์เดียวกันกับผู้นั่นนะครับ
อ๋อเบอร์เดียวกันอีกเนาะครับเนาะ ครับผมเพิ่นมาน้ำกันนะครับเด้อนี่นะครับ
เบอร์เดียวกันนั่นล่ะ
เอาฝากไว้ก็ได้ตัวครับเบอร์โทรไหม
ครับโทษนะเพื่อนนั่นแหละครับเพิ่นน่ะผู้ผู้อยู่หลับผู้เก่าหั่นล่ะ
อ๋อครับครับครับนี่เนาะครับเพิ่นมาทั้งเบิดหาโตวเนาะครับเนาะเบอร์โทรก็ที่เบอร์เดียวกันนะครับผม เบอร์โทรก็นี่นะครับสองแม่นี่เนาะครับเนาะเบอร์โทรของเพิ่นก็ได้เพิ่นบ่ให้หลายเบอร์เนาะครับเพิ่นให้เบอร์เดียวเพิ่นว่าให้พ่อเพิ่นรับรถด้วยซั่นครับผมเพิ่นมานํกันเนาะครับเนาะโอ้เพิ่นสิกลับแล้วบ่กลับแล้วบ่ในห้อยเนี่ยโอ้ครับครับในห้อยฝนตกเนาะครับเนาะในห้อยเพิ่นสิกลับแล้วครับเนี่ยเนี่ยสองสาวสามสาวเนี่ยครับผมทั้งเบิดหาสาวเนาะครับเนาะไปจังโทรหาเพิ่นครับ ผมอยากได้ก็ได้ ครับผม เราไปเรามาก็มาพ้องง้อแฝดในห้อยเพิ่นว่าง้อแฝดมาว่าท่านครับเนี่ย
หกหมื่นแปดนี่หกหมื่นแปดพันนี่
คู่นี้หกหมื่นแปดเนาะครับเนาะ
ราคาเปิดแม่น
งัวสาวน้อยทั้งคู่ครับ ผมเป็นลูกแฝด
สาวน้อยสาวน้อยกำลังกำลังเริ่มมักเบา
เป็นงัวเป็นงัวฟ้าแฝดมาในห้อยเพิ่นว่าครับผม
เออกกำลังเริ่มมักเบาเลยประกันบ่ได้เสื่องจักโต
ว่าท่านได้เสังจากตัว
เออประกันพร้อมเนี่ยประกันมาบ่ได้เสื่องจักโต
ครับผมแต่ว่าเป็นงัวฝาแฝดอีหลีบ่ครับเนี่ย
อ่าแฝดครับแฝดแฝดแฝด
ครับผมแฟนเพจแฟนครับอยากได้งัวแฝดไปเลี้ยงกับจังทักมาโทรมาเด้อครับเด้อ
ราคาเปิดอยู่หกหมื่นแปดพัน
หกหมื่นแปดพันในห้อยเพิ่นเปิดไว้ครับผม
ต่อได้หลายเติบ
ต่อได้อีกว่าสั้นในห้อยเพิ่นว่าครับผม เป็นงัวครบเครื่องเรื่องมือบดสีนี่แดงเข้มสุโตเนาะครับเนาะ
อ้าว แดงเข้มทุกตัวบ่มีตำหนิยักมอง
ครับผม
ตำหนิแต่ราคาว่าซั่นบอกเขาเจ้ารถ
ครับผม แนวแถมเพิ่นก็มีโอ้สองเส้นครับผมก็บีกหลักหนึ่งเนาะครับเนาะ
อ่า
เนี่ยแถมเพิ่นเนาะครับเนาะ
เออ
ก็จังโทรหาเพิ่นครับผมฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าแปดหก
ครับผม
แปดสองเก้าเก้า
แปดสองเก้าเก้านะครับเนาะซ้ำใดซ้ำนั่นครับบ่ได้ขยายกล้อง
อ่าอยากขายจนสั้นมาถึงผู้ขายเย็นฝนตกเด้
ฝนตกฝนตก
ฝนตกฝนตก
อืม
อันซื้ออยู่นี่เถือกเป็นเถือกพี่น้องซื้อ
เพื่อนเพจเพื่อนครับยังยังถักมาโทรมานะครับเด้อเป็นงัวไทยบามันเฮาเนาะครับเนาะบามันไทยเฮา จะมาเบิ่งทางพี่ครับผม เล่เล่เนาะครับเนาะสายเล่ครับผม เล่ขาวๆนี่หลายปานไหนครับเนี่ย
สองสาม
สองสามนะครับ ถัดมานี่ครับหลายปานไหน
คือกันสองสามเพื่อน
สองสามซ้ำกันเนาะครับเนาะแม่ใหญ่เบิ่นนี่ครับหลายปานไหนเนาะ
ไม่ใช่นี่สามสอง
สามสิบสองนะครับเนาะเป็นตัวแม่ทั้งสาม